สวัสดีค่ะ เพื่อนๆบอนสีบอนสวยทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาชม บอนสีที่มีกระดูกเด่นชัดนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบอนสีชนิดนั้นๆนะคะ ที่สวนน้อยๆก็มี มีอยู่สี่ต้นนะคะ ที่กระดูกชัด ลวดลายคมนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นแรกเลยนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ บอนสีที่ชื่อว่าวังทอง ดู ดูเส้นลวดลาย เส้นแบ่งแยกละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ กระดูกชัด แต่ละเส้นนี่ ธรรมชาติสร้างจริงๆค่ะ สวยงาม ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้บอนสีที่ชื่อว่ายุทธหัตถีนะคะ นี่ก็ลวดลายบนใบเขาช่างสวยงามจริงๆค่ะ ก้านดำนะคะ มีสีชมพูและเรื่อ กระดูกจะมีสีเขียว สีเขียวปนๆกันกับสีดำนะคะ บอนสียุทธหัตถี ดูชัดๆนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้บอนสีที่มีชื่อว่าสาววารินนะคะ สาววาริน สะดือจะแต้มแดงๆหน่อยนึงนะคะ สีเขียวตองอ่อนนะคะ พื้นใบ ดูลายเส้นบนใบเขานะคะ น้องมีหน่อด้วยนะคะ ต้นนี้มีหน่อแล้ว สาววาริน บางท่านเลี้ยง เขาก็จะมีสีชมพูและเลือดในกลางใบนะคะ แต่ต้นนี้ เป็นสีเขียวตองอ่อนทั้งใบเลย ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ต้นต่อมานี่อีกต้นหนึ่งนะคะ บอนสี แสงประภัสสรนะคะ สีชมพูหวาน กระดูกสีชมพูเข้มนะคะ ก้านก็จะสีดำ ดูลายเส้น เด่นชัดค่ะ แสงประภัสสร มีความเป็นสีชมพูนะคะ มีอยู่สี่ต้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ พามาชมบอนสี ที่มีกระดูกเด่นชัดแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะนำบอนสีสวยๆ มาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ